น่ารัก โมเมนต์นี้นะคะ เป็นโมเมนต์ของน้องลิซ่าที่งานปารีสแฟชั่นวีคเป็นจังหวะนั่ง front row ค่ะทุกคน ปรากฏว่าน้องลิซ่านะคะ ได้นั่ง front row ข้างๆคุณแอนนาวินทัวร์ค่ะ น่ารักมากมาย หลายๆคนที่กำลังจับตาดูคู่นี้อยู่นะคะ น่าจะเป็นอะไรที่ถูกอกถูกใจค่ะ เรียกได้ว่าในงานจับมือทักทายกันด้วยนะคะคุณ แล้วก็เมาส์มอยหอยสังอะไรกันก็ไม่รู้นะนะ คุณแม่แอนนาวินทัวร์นะคะ ก็มีการแนะนำเต้าลิศของเราให้รู้จักกับแขกที่อยู่ข้างๆด้วยแม่แม่แฟนคลับแซวนะคะสำหรับโมเมนต์นี้ค่ะบอกว่าแม่จะขอให้หนูขึ้นปกแล้วก็ต้องไปงาน Met Gala ด้วยน้องลิซ่าก็บอกว่าหนูต้องดูตารางก่อนนะคะแม่แอนบอกเคลียร์ให้เรียบร้อยค่ะปิดดีลจับมือ อันนี้แฟนคลับเขาแซวนะเพื่อนๆ คือเอเชื่อว่าหลายคนอยากจะเห็นโมเมนต์นี้เอาดีๆ ซึ่งรอบก่อนนี่ก็คือมีคนกั้นอยู่นะคะ แต่ว่ารอบนี้ค่ะ ไม่มีอะไรกั้นเลยนะคะ ได้นั่งคู่กันแล้ว อนาคตไม่แน่นะจ๊ะ อาจจะได้ร่วมงานกันก็เป็นได้ค่ะทุกคน แฟนคลับเขาบอกว่าคุณแอนนาเนี่ยปกติแกจะนิ่งกับคนที่เพิ่งเจอ แต่ว่าทำไมทำไมชวนกันเมาส์มอยกันเลยคะ อย่าบอกนะว่าแฟนละคร The White Lotus จะมาให้น้องมูแอบ spoil อะไรหรือเปล่านะ ไม่แน่นะคะ อาจจะได้เห็นสองคนได้มีโมเมนต์ร่วมกันก็ได้ นี่ค่ะตัวอย่างแฟนคลับเขาเมาส์มอยเขาบอกว่าเคยเห็นแต่ราชินี Vogue ทำคนดัง หน้าแห้งมานักต่อนักแต่ลิซ่านั่งข้างๆนี่อมพระรอละแต่วันนี้ป้าแอนนามาในโหมดคุณป้าผู้จอยสังคม ทักทายลิซ่าเอ่ยชวนคุยเอ่ยแนะนำผู้คนเอ่ยบ้าไปแล้วโอเคใครที่ติ่งคู่นี้อยู่นะคะ complete แล้วแอนว่า ในอนาคตอาจจะได้ร่วมงานกันก็รอติดตามชมได้เลยนะคะ ก็เป็นโมเมนต์ค่ะของน้องลิซ่าและก็คุณแอนนาวินทัวร์ค่ะทุกคนจะทยอยเก็บตกมาให้เด้อก็จริงนะแอดเห็นทุกงานพี่เขานิ่งมากๆเลย ไม่ว่าจะกับใครก็แล้วแต่ แต่ว่ารอบนี้ไม่นิ่งนะคะน้องลิซ่าของเราก็ทักทาย enjoy น่ารักได้เห็นแล้วก็ชื่นใจนะคุณแม่ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมติดต่อน้องลิซ่าไปร่วมงานด้วยนะคะ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings.